บางทีรูปไหนที่เป็นมุมเหลี่ยมเข้ามาอย่างนี้เยอะๆก็นั่งเพ่งนั่งจิ้มนานกันหน่อยแล้วกันนะ ขั้นตอนนี้จะทำให้เสียเวลาเล็กน้อย ส่วนผมเสร็จแล้วเราก็จิ้ม layer นี้ เปิด layer ใหม่ขึ้นมา จิ้มตัวถัง เราเลือกสีผมก่อน เราจะเอาสีอะไรดี สมมติตัวละครนี้ผมสีออกน้ำตาลก็ได้ข้างบนสีส้ม จิ้มจึก มืดไปมั้ง สว่างไป สีส้มนี้ก็ได้ พอเสร็จ ลงสีเสร็จแล้วเรามาคลิกตัวนี้เพื่อเอาตัวปากออก ต่อไปเป็นการลงเงาที่ค่อนข้างง่ายนะคะ เปิด layer ใหม่ขึ้นมา ส่วนสำคัญคือ layer clip นะคะ มันจะล็อกแค่ตรงที่เราลงสีไว้ แล้วเราใช้ airbrush ตัวนี้มันจะหัวมันจะฟุ้งๆหน่อย เอาหัวใหญ่ๆไปเลย จะได้เร็วๆ นั่นใหญ่แล้วเหรอ ใหญ่ไป แค่นี้ก็ได้ แล้วเราเลือกสีที่เข้มกว่านะคะ สาดเข้าไป พบกับปัญหาแล้วเมื่อกี้ ลงไม่ครบ เหลือตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง ลืมได้ไงเนี่ย กลับไปที่ layer นี้ จิ้มสีโดยการคลิกขวา เรียบร้อย ตรงนี้เราก็จะลงเงาวิ่งวิ่งสักหน่อย เรียบร้อย ต่อไป เหมือนเดิมก็คือเปิด layer ใหม่เพื่อจะลงสีใช้ตัว select ตัวนี้เหมือนเดิม จิ้ม จึก มหกรรมซูม จิ้ม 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 แล้วก็จิ้ม ไม่ต้องกลัวถ้าสมมติว่าจะเกินเข้ามาตรงเส้น เพราะไง layer เราอยู่ข้างล่างเส้นอยู่แล้ว มันลงสีไม่เป็นไรหรอก แล้วยังไงเส้นก็ทับอยู่ดี สีเนื้อ เลือกออกโทนเหลืองนิดจะดีกว่า จิ้ม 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 เรียบร้อย เฮ้ย ลืมตรงคอ ลืมบ่อยมาก เวลานี่เราต้องดูดีๆ เอ้ย Ctrl Z ง่ายกว่า เนาะ ต่อไปเหมือนเดิม เปิด layer ใหม่ กด layer คลิป เพื่อทำเป็นเงานะคะ ออกแดงๆส้มๆหน่อยก็ได้ เยอะไปก็เอาออก เพิ่งมารู้ว่าสีมัน เมื่อกี้เสียบกับ จอใหญ่ ปึ๊บ สาดมันลงไปเลย ไม่ต้องกลัวมันจะออกมาข้างนอก เพราะเราล็อก layer ไปแล้วนะคะ อันนี้คือการวาดรูปแบบ ง่ายๆ ถ้าใครอยากได้ที่แบบเส้นที่ว่ามีส่วนหนาส่วนบาง ให้ใช้ตัวนี้นะคะ จะเห็นจุดเขียวๆขึ้นมาเยอะๆ เราก็ต้องนั่งจิ้มอย่างเงี้ยทีละจุดอะให้มันแหลม เห็นไหมคะ แต่อันนี้เราไม่ทำ อันนี้ก็แล้วแต่คนว่าจะทำให้มันหนาบางยังไง ถ้าเลื่อนไปทางซ้ายเส้นมันจะบางลงนะคะ แต่ถ้าขวามันจะเส้นมันจะหนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวค่ะ อย่างอันนี้ก็เช่นกัน ทำให้เส้นมันบาง ชึบ เดี๋ยวเรามาลงสีต่อ เปิด layer ใหม่ขึ้นมานะคะ ทำสีลงสีเสื้อ ลืม select เช็คด้วยว่าตรงไหนยังไม่ได้ลง ครบทุกอย่าง สาดสี <laughs> ชอบใช้คำว่าสาดสีมากเลย เปิด layer ใหม่เพื่อทำเงาของมันนะคะ เงาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ ทำเงาเสื้อ ไม่สวยเลย สมมติว่าสวยแล้ว โอเค ต่อไปขอบปก เหมือนเดิมเปิด layer ขึ้นมา ใช้ Magic Wand ชึบชึบ สีในไซมันจะ soft แล้วก็ใช้ง่ายกว่าของ Photoshop นิดนึง สีมันหวานกว่า ฮะ ตรงนี้แหละ ครับ ตรงนี้เป็นสีดำ
아이 참, 좋은 거 필요 없는데.
เรียบร้อย ต่อไปตรงปาก แล้วก็ง่ายๆเลยสีขาวเหอะ
그렇지 않아도
นะ
만나보고 싶었는데 잘 됐다.
ลงอันเดียวกันอันนี้ก็ได้ประหยัดดี
너 이게 뭔 줄 알아?
หน้าซีดๆเราเติมแก้มให้หน่อยดีกว่าเนาะ เลือก layer ที่เป็นตรงของตรงสีเนื้อ นะคะ ไปที่บัตร
오, 이 자식 제법인데. <laughs> 지수 씨가 마트 같이 가서 직접 해보신 거야.
อันนี้ต้องอยู่ที่เราเลือกสีเหมาะสมด้วย
너 있잖아. 날도 슬슬 더워지는데 그 털 밀고 싶으면 나 찾아와.
สีไม่ถูกใจสักที อันนี้สักหน่อย
이게 제일 비싼 거 보니까 제일 좋은 건가 봐요. 이걸로 하세요.
เงาตรงจมูกสักหน่อย โอ้ย
뭔 소리냐?
เติมเงาเป็นเงาของ แก้ม นิดนึง น่ารัก น่ารัก
야, 너 자전거 어떻게 갔어?
อันนี้เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะ
누가 본다? 에이, 뭘 비싼 거 샀어. 털도 얼마 나지도 않으면서.
네. 지수 씨가 사줬어.
언니가?
เสร็จ เรียบร้อย ครับ
주의 좀
แล้วก็จัดการเซฟ รูปภาพ
사람들한테 쓸데없이 노출되게 좀 안 그래.
เสร็จแล้วนะครับ
봤어요?